สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างอ๊อดช่างประจำบ้าน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำยาแอร์กัน เดี๋ยวเตรียมเครื่องมือก่อน มีเกวัด ไว้อัดน้ำยา เป็นแอร์บ้าน ใช้น้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง เราอัดเองได้ก็ไม่ต้องไปจ้างช่าง จ้างช่างทีก็น่าจะหมดเป็นพัน อันนี้พอมีความรู้นิดหน่อย ก็เลย ซื้อเครื่องมือบางอย่าง ที่จำเป็นมาใช้ ได้ศึกษาหาความรู้ด้วยครับ แอร์ผมจะอยู่ชั้นบนหลังคาอันนี้ เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปข้างบน ไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน ก็กุญแจไว้ไขตัว ท่อเพื่ออัดน้ำยา เกวัด น้ำยาพร้อมทุกอย่างพร้อม ไป ลุยกันเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำยาแอร์กัน เตรียมอุปกรณ์ แอร์ผมเริ่มไม่เย็นละ น้ำยา เป็น อาร์ ยี่สิบสอง แอร์มิตซู เก้าพัน นี่อาการไม่เย็นก็คือเนี่ยมันไม่มี ไม่มีน้ำยาอยู่ใน ในไอ้ใครเรียกอะไร ในคอมเลย เพราะว่า เพราะว่า มันรั่ว แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะรั่วตรงไหน มันอาจจะเป็นข้อต่อหรือว่า หรือว่า หรือว่าข้างในตัวคอม คอม คอม เอคอม ทำความเย็นข้างใน ประมาณสาม สามเดือน ผมจะเติมสักทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมาเช็ค เช็คแรงดันน้ำยาก่อน ไม่รู้ ไม่ได้นะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ พอดี พอดีเนี่ยผมอยู่นี่อยู่บนหลังคา หลังคา ส่วนข้างบน ถ้าผมตั้งไว้นี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ลองหาที่กันหาที่กัน มันค่อนข้างจะ จะลำบากนิดนึง มันไม่อยู่เลยไม่อยู่นิ่งเลยอ่ะ หาเหลี่ยม ไม่รู้ผมจะใช้ใช้กล้องหน้า กล้องหน้าอัดได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองกลับกล้องดูก่อน โอ้กลับกล้องไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นผมจะทำยังไงดี อ่ะเดี๋ยวผมใส่เกเกน้ำยาก่อน ช่วงนี้ก็ดู ดูหลังคาไปก่อน การอัดอัดน้ำยาแอร์ มันจะมีสองท่อมีท่อเล็กกับท่อใหญ่ ท่อเล็กก็เป็นท่อแรงดัน ส่วนท่อใหญ่ก็เป็น ตัวเขาเรียกกันว่าท่อดูดดูดอัด เดี๋ยวผมจะลองใส่เข้าไป ท่อแรงดันเริ่มมีปฏิกิริยา น้ำยาแอร์เริ่มเข้า ท่อก็เริ่มมีความเย็นแต่จริงๆอะถ้าท่อเย็นอย่างเงี้ยท่อมีน้ำแข็งเกาะ แปลว่าน้ำยาขาดแล้ว ต้องเติม เพราะแอร์นี่มันจะเป็นระบบปิด คือมันไม่มีโอกาสระเหย แต่ที่มันน้ำยาขาดก็เพราะว่ารั่ว สันนิษฐานง่ายๆเลยรั่วแต่ยังหาสาเหตุไม่เจอ ทนใช้ไปก่อนสามเดือนเติมสักครั้งหนึ่ง เราเติมเองไม่มีช่าง เป็นช่างประจำบ้าน แต่พอเริ่มมีน้ำยา เข้าไป ความเย็นของท่อก็เริ่มหายแล้ว แปลว่าแรงดันเริ่มคงที่ ตอนนี้แรงดัน K อยู่ที่ห้าสิบปอนด์ โดยปกติแอร์บ้านนี่จะประมาณเจ็ดสิบห้า แปดสิบ แต่เดี๋ยวผมว่าผมจะวัดกระแส แต่ ผมไม่ได้เอาไอ้ไขควงมา ต้องมาวัดกระแสตรงนี้ บางทีมันเติมเยอะไปกระแสสูง ก็ไม่คุ้ม ปกติมันจะกินไฟ ไม่น่าเกินสี่แอมป์ ผมจะเติมสักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าพอ โดยมาตรฐานทั่วไปนะ โอเค เติมสักเจ็ดสิบห้า แค่นี้ก็ จบแล้ว ง่ายไหมครับ เติมน้ำยาแอร์ ปิดวาล์ว ถอดน้ำยาสายออก จบแล้ว เจ็ดสิบก็หรูแล้ว สำหรับน้ำยาแอร์ ถอดจบ ปิดจุก เรียบร้อย